ฮัลโหลชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ ตะวันขึ้นแล้วนะคะ วันนี้เราตื่นสายค่ะ นี่ค่ะ อากาศเช้าๆค่ะ มารับโอโซนกันที่ภูทับเบิกนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ วิวก็สวยมากค่ะ เมื่อคืนนะคะ หมอกเต็มเลยค่ะ เราไม่สามารถเห็นภูเขาตรงวัดภูทับเบิกได้นะคะ แต่เช้านี้เราสามารถเห็นได้ค่ะ นี่ค่ะ รีสอร์ทเยอะแยะเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ เรามาเที่ยวแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศอันหนาวนะคะ หนาวนะคะ แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ วิวสวยมาก แล้วก็ เราได้มาพักที่รีสอร์ทกือตีนะคะ แล้วก็เช้านี้เรามา อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ 111 โค้งนะคะ Coffee Shop นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีการบอกอุณหภูมิด้วยนะคะ ข้างบน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น จุดชมวิว 111 โค้งนะคะ นี่ค่ะ จุดชมวิว 111 โค้ง ด้านโน้นนะคะ ก็จะเป็นวัดภูทับเบิกนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะไปถ่ายภาพโดรนด้วยกัน แล้วก็ไปชมภาพสวยๆด้วยกันนะคะ ก็คือร้านกาแฟนะคะ 111 โค้งค่ะ
จะมีนมสดร้อนแล้วก็คาปูชิโน่
Yeah. วันนี้เรามาทานกาแฟที่ 111 โค้งนะคะ ภูทับเบิกคอฟฟี่นะคะ นี่ค่ะ จุดชมวิวสวยมากเลยค่ะ ฮัยโย ฮัยโย ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ บอกก่อนแล้ว
เจอที่
Understand ไทย พูดไทยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ต้องถามชื่อเขาต้องทำยังไง ภาษามงเขาพูดยังไง
เขาพูดไม่ได้ค่ะ
เขาพูดไม่ได้ โอ๊ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยังขึ้นไปข้างบนก่อนค่ะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ค่ะ มีบันไดขึ้นค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไม่ร้อนมาก ข้างบนอุณหภูมิ 23 องศานะคะ นี่เห็นแต่ไกลเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ นี่ค่ะ สามารถขับรถขึ้นมาข้างบนได้เลยนะคะ มากางเต็นท์ข้างบน ชันนิดนึงค่ะ หอบเลย หยุดก่อน หยุดก่อน ได้เหงื่อเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ ยอดเขาสูงสุดนะคะ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ สูง 1,768 เมตรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
โอ้ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่เมื่อคืนหมอกหนาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปทางนี้ เมื่อคืนไม่ได้อยู่นี่เหรอ
No มาจากสุรินทร์ค่ะ
โอ้ไกลค่ะสุรินทร์ ค่ะ bye bye นะคะ
ค่ะบ๊ายบายโชคดีค่ะ
ค่ะ
โอ้มามา วัน <laughs> us
มา
จิ๊จี้
มาจากสุรินทร์สุรินทร์มานี่กัน
ตรงนี้ก็เป็นอาคารหอดูดาวนะคะ แล้วก็เป็นที่วัดอุณหภูมินะคะ ณ จุดชมวิวนะคะ ภูทับเบิก ที่ความสูง 1,768 เมตรนะคะ นี่ค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ ขึ้นมาก็หอบเลยค่ะ นี่ค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เวลา 9 โมงนะคะ 9:21 นาทีนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 23 องศาค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะคะ สำหรับนักท่องเที่ยว สามารถขับรถขึ้นมาบนเขาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อคืนเรานอนที่นี่นะคะ บริการดีมากๆเลยค่ะ
Make mat properly.
นี่นะคะ นี่ค่ะที่มีโดมค่ะ และเราได้ช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องก็ตั้งครรภ์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ปีที่แล้วเราพักห้องนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง low season นะคะ ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเยอะเท่าไหร่ เนี่ยถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวช่วงนี้นะคะ ห้องพักจะถูกค่ะ ลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ PARADEE FARM นะคะ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวภูทับเบิกนะคะ มาชมวิวสวยๆ แล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็ที่พักสวยๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ